ครับวันนี้ก็จากที่ทำงานหนักกันมานะครับแล้วก็เรื่องนี้หนักหนามากบอกว่าหนักหนามากเพราะว่าโอ้โหแบบว่าเรียกว่า action กัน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 เยอะนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ก็เลย ได้เวลาสงบสติอารมณ์กันนิดนึง <laughs> นะครับทำการบวงสรวงนะครับแล้วก็ ถวายมหาสังฆทานนะครับแล้วก็ ดีเนาะก็ก็จะได้รู้ก็ก็เหมือนเหมือนกับเป็นการทบทวนไปไปในตัวนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเอ่อเรา ด้วย ด้วย passion ของเราด้วยด้วยจิตใจของเราด้วยด้วยความ เป้าหมายของเราเราก็อยากจะ ทำละครเวที เพื่อ entertain เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนแล้วก็แล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาให้มาให้คนดูได้ดูกันแล้วผมว่าเรื่องนี้มันมันตอบโจทย์เยอะแยะมากมายนะครับเเพราะมันใหม่มากมันเป็นมิติใหม่มากๆของของละครเวที หลายๆอย่างที่ที่ที่ จะได้เห็นบนเวทีเนี้ยเรา เรียกว่าบอกเลยว่าไม่เคยไม่เคยทำมาก่อนแล้วแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่ละครเพลงวัยรุ่นตีกันแต่ว่ามันเต็มไปด้วย emotion มันเต็มไปด้วยเรื่องของมิตรภาพเรื่องของความรัก เรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องของสังคมนะครับ อยากให้ลองลองมาดูกันครับ ลองลองถามลองถามลองถามลอ <laughs> งถามดูไหมครับ
ได้ได้ฮะ
Energy เยอะมากครับ
ใช่ใช่ก็แบบ
ครับ
จริงๆทุกทุกคนเลยเนาะเราช่วยทำงานกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
เหมือนเนื่องจากเรื่องนี้มีตัวละครที่เรา นำ เขาเรียกอะไรประวัติศาสตร์หรือว่า
อ่า
คือตัวละครทุกตัวมีอยู่จริงนะครับผมพวกเราก็อยากถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดแล้ววันนี้ก็เหมือนเราได้ได้เขาเรียกได้แผ่ส่วนกุศลให้เขาด้วยแล้วก็ เป็นเหมือนแบบพลังอะไรสักอย่างที่เราอยากทำต่อไปเรื่อยๆครับผมใช่ใช่ใช่
ใช่ทำให้มันดีที่สุดครับอืม
อ่ะพี่แม่แม่ครับแม่โฉม
ฮะ แม่แม่อะไรไหมครับอืม
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็จริงๆทุกคนซ้อมอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าเราก็ต้องเหมือนลองผิดลองถูกอะค่ะบางทีมันยังไม่ได้สามารถจูนกับตัวละครได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรกแต่ฝ้ายก็เชื่อว่าการตีความของน้องๆที่มาเล่นในเรื่องนี้ค่ะเขาก็มีมุมมองใหม่ๆใน character ของแต่ละตัวมันก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งที่บางครั้งคนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องนี้อย่างที่พี่บอยบอกมันไม่ใช่แบบวัยรุ่นตีกันค่ะทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปด้วย เอ่อ ความรัก อย่างแม้กระทั่งการทะเลาะกันแต่ละครั้งมันก็ไม่ใช่อยู่ดีอยากขึ้นมาตีกันนะคะมันก็คือทำเพื่อคนที่เขารักเรื่องนี้บอกเล่าหลายอย่างมากๆค่ะอยากจะให้มาดูกันเพราะน้องๆเต็มที่มากจริงเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้น้องเขาหล่ออยู่แล้วหล่อขึ้นไปอีก จริงๆค่ะ
<laughs> ครับ อ๋อซ้อมมาถึงวันนี้รู้สึกว่าเขาเรียกไงดีอะเราได้รู้จักทุกคนนะครับว่าเราได้เรียนรู้ว่าละครเวทีเนี่ยจริงๆแล้วคือการทำงานเป็นทีมครับผมเป็นทีมเวิร์คแล้วก็ คือ ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยครับในตัวแทนของวัยรุ่นนะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่เงี้ยครับเปิดใจที่จะมาดูกันนะครับเพราะว่า เขาเขาเรียกไงดีผมรู้สึกว่าเด็กอาจจะยังเข้าไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันครับครับ
ครับก็จริงๆเป็น เป็นละครเวทีเรื่องแรกของผมแล้วก็เทศนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากตั้งใจมากมาวันนี้วันที่ สามสิบ ก็เป็นฤกษ์ดียามดีที่บวงสรวงนะครับแล้วก็เหลืออีก ประมาณแบบ ยี่สิบเจ็ด วันนะฮะกว่าจะเป็นการแสดงรอบแรกของเราบนเวที แล้วก็ วันนี้วันนี้น่าจะที่ที่เราสัมภาษณ์กันอยู่นะครับน่าจะเป็นการซ้อมแบบครั้งสุดท้ายและที่เราได้อยู่ในห้องนี้แล้วเราก็จะย้ายขึ้นไป stage จริงแล้ว เพราะฉะนั้นตื่นเต้นมาก อยากขอกำลังใจจากทุกคนนะครับผมการที่ได้เห็นทุกคนเข้ามาทักได้เห็นว่าอยากดูมาก เป็นยังไงบ้างถามสารทุกข์สุขดิบในการซ้อมเนี่ยมันเป็นการเติมพลังงานของพวกเรามากๆเลยนะครับยังไงก็อยากเจอทุกคนในโรงภาพยนตร์นะครับผมแล้วก็อย่างที่พี่อ๋อขอโทษครับขอโทษครับอยากจะ <laughs> อยากเจอทุกคนในโรงละครนะครับผมแล้วก็ ผมคิดว่าเรื่องนี้อย่างที่พี่บอยบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักมิตรภาพที่ดีมันอบอุ่นหัวใจมากเลยนะครับยังไงก็ รอเจอทุกคนในโรงละครนะครับผมอ่ะโยนฝั่งนี้
ครับผม ก็ซ้อมมาถึงวันนี้ ซ้อมมาถึงวันนี้ก็ยังปวดตัวอยู่เลยครับผมก็อย่างอย่างที่พี่บอกนะครับว่ามันก็เป็นเป็นละละครเวทีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบใช้ energy จริงๆด้วยความที่เป็นเป็นแบบอันธพาลนะเนาะเราเราก็ต้องมีการแบบใช้พลังงานกันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าความปวดตัวนี้สำหรับผมมันก็ยังเป็นความปวดตัวแห่งความแบบ แห่งความภูมิใจที่เรารู้สึกว่าเราแบบสามารถอยู่ด้วยกันเป็นทีมและใส่ใส่กันสุดจริงๆทุกๆคนอะไรเงี้ยครับผมแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าพอมันไปอยู่บนเวทีเนี่ยพลังงานทั้งหมดที่พวกเราใส่กันเข้าไปเนี่ยมันน่าจะส่งถึงคนดูได้ไม่มากก็น้อยจริงๆแต่ว่าผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบภูมิใจและเราชอบมากๆแล้วแล้วเราก็เมามันกับมันมากๆครับผมในการได้เล่นเรื่องนี้ก็อยากจะฝากทุกคนได้เข้ามาเป็นแบบกำลังใจให้พวกเราครับผมให้ให้ให้ทุกคนได้เข้ามาดูได้ลองเปิดใจมาดูกันกับเรื่องนี้เพราะผมรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆจริงๆครับผมก็ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออนี่แหละครับละครเวทีไทยที่อยากให้ทุกคนได้แบบซึมซับกับมันครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกนะคะของหนูค่ะก็ ดีใจมากๆค่ะคือตั้งแต่วันแรกที่ซ้อมก็คือ จนมาถึงวันนี้เริ่มรู้สึกว่าทุกคนมีความมั่นใจมากขึ้นกับตัว character ต่างๆอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นตัวละครได้ เข้าถึงมากขึ้น แล้วก็ ฮะ เข้มข้นแล้วก็
ชงให้น้ำข้นเลย
<laughs> ใช่รู้สึกว่าทุกคนเล่นออกมาได้เข้าถึงตัวละครมากๆค่ะคือหนูนั่งดู ก่อนที่จะเป็นคิวหนูหนูรู้สึกแบบบางทีหนูก็ร้องไห้ไปด้วยคืออินไปด้วยเลยค่ะในฐานะที่เราแบบเราเป็นคนนั่งดูด้วยในขณะที่เราซ้อมอะค่ะก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในละครเวทีเรื่องนี้ค่ะแล้วมันเป็นเรื่องแรกแล้วเราก็ได้อะไรเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายเลยกับการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิธีการร้องหรือว่าการ ทำงานหรือว่า acting ต่างๆที่เราได้รับเพิ่มเติมเยอะมากๆค่ะแล้วก็หนูเชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่มากๆแล้วก็ใครที่ได้มาดูละครเวทีเรื่องนี้จะต้องชอบแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนค่ะรับรองว่าทุกคนที่ได้มาดูจะต้อง มีความทรงจำที่ดีแล้วก็ปลื้มใจมากๆค่ะ
โอ้โห ครับผม ก็บทสรุปนะครับผมจากวันนี้ <laughs> เอ่อสำหรับผมเนี่ยครับก็อย่างที่ทุกๆคนก็ได้ได้พูดไปแล้วนะครับ คือตอนนี้เหมือนเป็นความรู้สึกว่าเรากำลังก้าวเข้า next step ของของเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆ เราเพิ่งเพิ่ง run through เอิ่มเรื่องทั้งหมดครั้งแรกเป็นครั้งแรก แล้วผมก็มีความรู้สึกเหมือนพี่ออลลี่เนี่ยครับแบบตอนยืนอยู่ใน wing ผมก็จะเผลอแบบ คือพี่ๆเขาเล่นกันดีมากๆ ผมก็จะเผลอแบบหลุดเป็นคนดูไปเลย ซึ่งมันต้องเคยคอยแบบเตือนตัวเองให้กลับมาแบบเพราะว่า สิ่งที่ที่ที่ทุกทุกคนแสดงออกมามันมันน่าดูมากๆ แล้วมันมีพลังที่แบบ ส่งถึงทุกทุกทุกคนมากๆ แล้ว เอ่อผมมั่นใจว่าเราเรายิ่งซ้อมแล้วก็ยิ่งแบบพอขึ้นเวทีจริง พอมีฉากจริง พลังมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบ ร้อยร้อยกว่าเท่าเลยครับผมแล้ว สำหรับผมผมรู้สึกว่ากำลังทำความรู้จักกับตัวละครได้มากขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็ พอซ้อมไปเยอะๆก็รู้ว่าต้องพัฒนาตรงไหนต้องแก้ตรงไหน ก็อยากจะฝากทุกคนมาดูผลงานของเราทุกๆคนนะครับผม
อ่า <coughs> จากภาพยนตร์นะครับเราเราได้แรงบันดาลใจจากภาพยนตร์แต่ว่าเราเราเปลี่ยนเยอะมากเราดัดแปลงเยอะมากนะครับให้จริงๆจริงๆมันแทบจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพียงเพียงเพียงแต่ว่าเราเราเราเอาเอาตัวละครที่ที่เอ่อที่คน เอ่อ พอรู้จักจากภาพยนตร์เนี่ยเอามาแต่ว่าจริงๆแล้วพล็อตเรื่องนี้มันมัน มันค่อนข้างจะจะจะไม่เหมือนไม่เหมือนเลยนะครับเอ่ออยากให้มาดูกันครับสำหรับเอ่อคนที่เป็น แฟนๆของเมืองไทยรัชดาลัยคนที่เคยมา ดูละครเวทีของเราเคยมาดู musical ของเราเรื่องนี้มัน มันมันเต็มอิ่มมากๆนะครับมันเต็มอิ่มมากๆไม่ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมันมันอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่วัยรุ่นตีกันแต่ว่าแต่ว่ามันมีอีกหลายมิติมันมีมันมีเรื่องของความรักมีเรื่องของมิตรภาพอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแล้วบอกเลยว่าเพลงเพราะมากเพลงเพราะมากมากนะครับมันมี emotion เยอะแยะรับรองว่า มาดูแล้วจะอิ่มเอมไปกับเรื่องนี้ครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับเอ่ออย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับอันธพาล สองสี่เก้าเก้า The Musical ครับ
ครับผมก็เอ่อวันนี้เปิดขายบัตรแล้วนะครับผมทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะหรือว่าหน้าบูธนะครับใครที่เดินไปตามห้างที่ไหนนะฮะก็สามารถแวะซื้อกันได้นะครับผมวันที่
ครับเปิดแล้วครับ ครับผม
ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นรอบแรกนะครับจนถึงตอนนี้น่าจะช่วงต้นต้นเดือนปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมยังไงก็รอเจอทุกคนอยู่นะครับผมมาดูกันเยอะๆครับ